โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่า Find the Marker กันนะครับโอเคอันนี้เป็นเกมที่ให้เราหา marker นะครับ marker ก็แท่งสีอ่ะแท่งสีอ่ะแล้วผมก็ไม่เคยเล่นด้วยแหละโอเคไปดูกันเลยโอเคนะครับตอนนี้คุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาในเกม Find the Markers กันแล้วนะครับ เหมือนเขาจะให้เราทำอะไรบางอย่างทำอะไรวะ ไปในเกม คืออันนี้ผมพอเข้าใจมาคือเขาให้หาไอ้ marker พวกเนี้ย กดได้ไหมฮะ นั่นถ้าผมเข้าใจถูกคงจะใช่นะคงจะใช่นะโอเค แล้วก็จะมี marker แล้วก็ donate อะไรผมสปาเหรอ อ๋อเพลง แป๊บนึงนะ มีปุ่มปิดเพลง แล้วก็โอ้โหมดวิ่งครับโอเค เราไปหา marker อันแรกกันแล้วผมว่า marker อันแรกก็น่าจะ อันนี้เปล่า ใช่เปล่า เฮ้ยใช่ด้วย โคตรเฟี้ยวครับ genius อะไรต่อ Welcome do you have any content โอเคไม่ต้องหามแล้ว goodbye โอเคเราหาแถวๆรอบๆนี้ก่อน อู้ ใช่ป่าวะ เฮ้ย โอ้ โคตรเก่งอะครับ เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยเขาจะรู้ได้ อู้ marker เกี่ยแล้ววะ สามอันแล้ว โคตรเร็วเลยครับ มันง่ายมากเลยอะ ไอ้ teleport to ไม่เอาผมยังไม่อยากไป เฮ้ย อะไรอะ บันไดมีไหม ไม่มีใช่ไหม โอเคไม่น่าจะมีไปเราไปหาแถวแถวไหนก่อนเลย แถวในป่าแล้วกัน เฮ้ยนะครับผมเจอแล้วอันหนึ่งครับเจออีกอันหนึ่งละ เฮ้ยเป็น marker สีน้ำเงิน นั่นเองแปลก ฮะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เป็นไรไปอ่ะ พ่อฉัน ได้หายไปแล้วคนรู้ว่าช่วยฉันหาได้ไหมโอเคเขาอยู่ไหนล่ะ มันเขามีกันอยู่3คนเนาะ มีแดงสีเหลืองเขียวแล้วอีกคนเสืออ่ะเขาทั้งหมดเหรอ เขามาบอกฉัน again โอ้อ่านไม่ทันเลยเขาอยู่ไหนกันหมดล่ะ แล้วพวกมันไปอยู่ไหนกัน อยู่นี่เปล่าเฮ้ย เอาไงวะ อ้าว ไม่ไหวละอยู่ไหน เหมือนจากคำที่มันบอกนะครับมัน ผมฝ่ายเพื่อนมันคงจะเล่นซ่อนหาละมั้งนะ โอ้ ไม่นะ นี่มันยากเช่นนี้โอ้ไม่ find the marker ยากเกินไปละ เอ้ยผมได้ละ โอ้โคตรเก่งอะครับน้องๆ โอเคต่อไปอะไรต่อ รู้ว่านี้มีอะไรเปล่า อ๋อผู้สร้างเหรอ สร้างหน้าตาน่ากลัวเว้ย โอเคเราหาได้เจออันหนึ่งแล้ว ปุ๊บเราจะหามาฝีอันละโคตรเร็วเลย มีอันอยู่ต้นไม้ไหม มันต้องตายดีไหมนะโอเคครับผมได้เจออีกอันหนึ่งแล้วมาอยู่ใต้ซอกแถวๆนี้โอเคเข้าไปเก็บเลย อู้ ได้มาอีกอันหนึ่งละ เฮ้ยตรงนั้น ตาดีเว้ย ปั๊บ นี่เจออีกแล้ว คืออะไรอ่ะอุ้ยคุณผู้ชมผมเจออีกแล้ว อยู่งั้นไง marker เฮ้ยเอ้ยตรงนี้ก็มีเว้ย rock marker ขึ้นไปยังไงวะ มี B งะ B marker ขึ้นยังไงครับอุ้ยตรงนี้ก็มี เยอะมากเลย มีตั้งกี่อันนะ ฮะ177เกินไปเยอะเกินไปละ โอ้ my god เอ้ยตรงนี้ไปได้โอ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 ้ปลากลัวสุดเทพโอ้โอ้ มาอยู่ไหนวะ marker สุดที่รัก เขาอยู่ตรงไหนวะนี่ไงสีม่วงเหรอ ใช่ไหมสีฟ้าดิ อะไร blue marker โอเคสวยงามครับผม มีตรงไหนอีก นี่ตรงเหลืองๆ ผมจะไปยังไงโดดไปด้วยกันปึ๊บ ฮะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นคนเล่นซ่อนหาผมต้องหาสีแดงด้วยสินะ คุณผู้ชมเห็นนี่ไหมครับ มันอยู่ตรงนี้ ผมหาตั้งนาน เอา โอ้ผมก็เจอตรงนี้ด้วย อู้ เดี๋ยวผมเจอตรงนั้นเหมือนกัน เก็บ คุณพบคืออะไรอะฝาเหรอ เฮ้ยผมเจอตรงนี้ด้วยอะ ไปยังไงอะ มันต้องมีทางขึ้นสินะ แล้วทางไหนล่ะ นี่เหรอ เฮ้ยขึ้นได้เฉย ไปทางไหนต่อ อ๋อท่านคุณผู้ชมไปทางนี้ ก็ยืนบื้ออยู่ตั้งนาน อึ๊บ ถึง เดี๋ยวไป marker ใกล้ถึงมือเราละปั๊บ ปั๊บ เก็บไป ปั๊บโอเคผมได้มาอีกอันหนึ่งละ ใบไม้เหรอ เอ้ยได้แล้วครับคุณผู้ชม อ๋อ เป็นดี้อะไรเนี่ยสตรอเบอรี่ ไปเราหาต่อไปดีกว่า ผมเห็น บันไดตรงนู้นน่ะ ไม่รู้มีไว้ทำไมเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนดีกว่า อะไรอะ ฮะ อะไรอะเอ้าเอาอันนี้ก็เป็นเลยเหรอ ตกใจหมดเลยนี่ อะไรเจออะไรอีก ผมเจอสิ่งลี้ลับด้วย โอ้ เจออีกอันหนึ่ง Fly marker โอ้มันมีอยู่ทุกที่จริงๆนะเนี่ย สวยงามครับผม เฮ้ย จึ๊บจึ๊บฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ไปไม่เป็นเลย คืออะไรวะ เฮ้ยผมเจอ marker หนึ่ง เก็บเลย ปรับ เป็นพระเมฆของ marker นะ อันนี้ไปไงวะ โอ้ ตรงนี้มี โดดไปเลยฮะ บันไดครับฮะ บันไดเหรอเหมือนให้เราทำอย่างนี้เปล่า โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนะ เอ้ยอันนี้โดนได้ไหมเนี่ยเอ้ย ล่วง โอ้ไม่ นิดนึง แล้วก็แปลก ไอ้ผมโคตรเก่งเลยครับ เก็บได้โคตรเก่งเลยปั๊บสปอน เก็บได้เกียรติแล้วว่ะ18 อันแล้ว โอ้ ไอ้เขียวเหรอ อ๋อ โอเคเราต้องหา เดี๋ยวเราก็ต้องหาต่อนะเฮ้ยตรงนี้น่าขึ้นไปดีนะ เฮ้ยตรงนี้น่าขึ้นไปดีนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันเน่ไม่เย็นนะจ๊ะ เรียบร้อย มีอะไรไหนเมียเนี่ย คุณผู้ชม ถ้าใครรู้ก็มาบอกผมหน่อยก็ได้นะ ผมเล่นไม่เป็นเว้ย เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำด้วยเหรอ ถ้ำไหน Minecraft เอ้ยมีไข่ดราก้อนด้วยเอ้ย คืออะไรเนี่ยอยู่กับ ไก่กุ๊กกุ๊กเหรอ ดูดิ Hello คุณช่วยหาเด็กของฉันได้ไหมเด็กของฉันเนี่ยฉันหายไป ออกไปไหนนะ อยู่เข้ามา อยู่ตรงภูเขามันออกไปจากภูเขาหายไปจากภูเขา โอ้อยู่ที่ภูเขาผมจะไปรู้ได้ไงวะ ภูเขานี่เหรอเฮ้ยตัวนี้อะไร เฮ้ย โอเคตรงนี้อะไรบอกเฮ้ย คืออะไรอ่ะ เก็บได้ไหม เก็บได้แต่นี่คือ keyword อะไรอ่ะโอเคตอนตรงนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรผมออกไปก่อนแล้วกัน โอเคแล้วผมมาขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ก็ออก
เฮ้ยผมเจอ marker อันหนึ่ง โอ้ brown marker ข้างบนมี marker อีกอันหนึ่ง น่าเก็บดีนะแต่เหมือนเราต้องขึ้นข้างบนไปอีกนะ ตึ๊บตึ๊บ สวัสดีเจ้าเบคอนเฮ้ย เฮ้ยเบคอน เอ้ยฮะ ติดอะไรวะ โอ้บันได ไม่มีอะไรใช่ไหมตรงนั้น marker pink ใช่ไหม pink marker pink อันนี้ผมไม่เคยเล่นจริงๆนะ เฮ้ย อันแน่ไม่เนียน อยู่โคตรสูงเลยอะ ผมขึ้นไปปุ๊บน่าจะตรงนี้แหละตรงนี้มีอีกไหมวะโอ้ผมเจอ marker สายรุ้งนะฮะใช่หรือเปล่าวะ ปลากลัวง่ายๆ อู้ระดับผมมันแบบ easy easy ฮะ โอ้ marker อะไรอะ อาโรล่าอ๋ออาโรล่าไม่ใช่สายอาโรล่าก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับตอนนี้ผมได้ความรู้มาจากน้องมองบอกว่าให้มาโดด ใต้ต้นไม้นี้
ใช่มันสามารถแตะได้โดก็ได้
โอเคเอา ต้ม ไปไงวะเฮ้ย marker อีกอันหนึ่ง
Khaki marker is near you. Oh.
เบอร์
Hey.
โอเคนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับตอนนี้ผมก็เก็บได้มาทั้งหมดก็31 marker แล้วนะฮะโอ้31 อันแล้วนะฮะโอเคฝากขอบคุณคุณผู้ชมที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมแล้วนะแต่ว่าผมเจออีกตัวหนึ่งแล้ว โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าแล้วถ้าอยากให้มีอีกก็ ขอคนละไลค์นะขอถึง15ไลค์พอโอเคได้ไหม โอเคผมขอแค่นั้นแหละ